สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมวิชัย ptt นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับสาลี่ ตัว เป็นเป็นสาลี่ดัมนะครับเพลาหกล้อร้อยสิบนะครับ นะครับ ตัวนี้เหล็กรางน้ำห้านิ้วเสริมสามนะครับ ตัวนี้คอกสูงที่หนึ่งเมตรนะครับ ตัวนี้ในราคาที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นพิเศษนะครับ พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ทุกตัวที่เราออกก็จะมีชุด หัวหัวอัดจระบีนะครับ เพื่อให้ตัวนี้มันสามารถที่จะ ดิ้นให้ตัวได้นะครับ เพราะตัวนี้มันเหล็ก นะครับ เหล็กสู อยู่กับเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็ตอนใช้งานก็เอาจระบีทานิดนึงนะครับ ตัวนี้เพิ่มพิเศษขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นชุดที่ เราให้กับลูกค้าเอาไปใส่กับตัว แม่แรงสามตันนะครับ แม่แรงสามตันหรือห้าตันใส่ได้ครับตัวนี้นะครับ คือคือเอาคือใส่ของเต็มๆเสร็จแล้วนะครับ ถ้ากลัวมันยกไม่ขึ้นก็เอาแม่แรงนะครับ ตั้งตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ ดันตัวนี้ขึ้นนะครับ คือแม่แรงมันจะยกได้ระดับหนึ่งครับ ประมาณสัก ยี่สิบเซนได้นะครับ ยี่สิบเซนน้ำหนักก็จะเทไปด้านหลังแล้วก็สามารถที่จะยกได้นะครับ ตอนนี้เราทำเผื่อไว้ให้ลูกค้านะครับ ท่านใดที่ เอาไปบรรทุกมันต้องการดัมถ้าดัมไม่ขึ้นนะครับ คือไม่ต้องห่วงครับ ใส่ให้เต็มข้อไปแล้วก็ ใส่แม่แรงยกขึ้นครับ พอยกขึ้นระดับหนึ่งเนี่ย น้ำหนักมันจะเทไปด้านหลังนะครับ ก็สามารถที่จะยกดัมได้นะครับผม ครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อได้ครับ ที่เบอร์โทรวิชัยครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ ตัวนี้เลือกสีได้นะครับ ใส่สีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว สีส้มนะครับ เรามีให้เลือกอยู่สี่สีนะครับ ก็ ลองดูครับ ท่านใดสนใจ ก็ติดต่อมาครับ ตัวนี้เราจะ มีไฟให้นะครับ ไฟท้ายให้นะครับ ตอนนี้เราเพิ่งพ่นสีนะครับ สียังไม่แห้งนะครับ ก็เดี๋ยว ก็ตอนไปเดี๋ยวเราจะ ใส่ไฟไปนะครับ ตัวนี้เป็นแบบเปิดด้านข้างนะครับ คันนี้นะครับ เปิดข้างออกจาก ถอดสลักนะครับ สองตัวนะครับ แล้วก็สวิงไปด้านข้าง สวิงไปด้านนู้นนะครับ สวิงเพื่อเหมือนตู้กับข้าวครับ เสร็จแล้วสวิงก็เวลาเราไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็มาล็อกกับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดมามาล็อกกับตัวนี้นะครับ นี่เราทำเผื่อไว้ให้ลูกค้านะครับ ใช้งานนะครับ ในราคาที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ สวยงามเหมือนกับบล็อกพิมพ์อะไรนะครับ เพราะว่าของเราทำมือนะครับ ก็จะดูดิบๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าแข็งแรงแน่นอนครับ คอรับประกันนะครับ ความแข็งแรงอยู่แล้วครับ เหล็กห้านิ้วเสริมสามนี่ใหญ่มากๆนะครับ ชุด ตัว ยุดหูลากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กสองนิ้วนะครับ ใหญ่ๆนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ท่านใดที่ต้องการที่จะถี่ขึ้นก็เพิ่มเงินอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ อยู่ที่ลูกค้าสั่งนะครับว่าอยากได้ถี่ขึ้นก็เพิ่มอีกสัก พันสองพันหรือใส่ตัวนี้สูงขึ้น สมมติลูกค้าอยากได้ตัวนี้เนาะ ตัวนี้สูงขึ้นมาอีกแผ่นนี้ หรือว่าเอาแค่นี้เสริมระแนงมาอีกอันละสองหรืออันละหนึ่งเงี้ยครับก็ได้เหมือนกันครับ แต่ตัวนี้เรามาตรฐานเราให้ในราคาห้าหมื่นคือสภาพนี้นะครับ แต่ถ้าเรา ต้องการเสริมก็จะเพิ่มราคานิดหน่อยครับไม่เกิน สองพัน ครับสวยงามเลยครับ นะครับผม กระทะเราให้กระทะใหม่นะครับ บางคนบอกรถแค่รถสลีลากนี่ต้องเป็นกระทะใหม่เลยเหรอใหม่เลยครับผมนี่ของเรานะฮะยังไม่แกะเลย ใหม่จริงๆนะครับ นี่ฮะเราซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ นี่นี่นะครับ กระทะเป็นขอบสิบหกนะครับ กระทะใหม่ขอบสิบหกนะครับเป็นน็อตห้าน็อตนะครับตัวนี้เป็นเพลาร้อยสิบกว้างๆครับ ใช้งานก็ ตัวนี้ก็สามารถที่บรรทุกได้ที่ไม่เกินเจ็ดตันครับเนื่องด้วย คอกที่ไม่สูงมากนักแล้วก็ ความกว้างที่ไม่ใหญ่มากนักนะครับแต่ว่าเพลาเนี่ยสามารถใส่ได้ถึงสิบสองตันนะครับ เพลากับยางนะครับ ก็ ลองเลือกเอาครับ ความเลือกให้ถูกกับการใช้งานของตนเองนะครับ ก็จะได้ เรียกว่าสมประโยชน์นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด แล้วคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ